ก็สั่งตรงมาเลยอ่ะ
ดูสีสัน
เด็กนะมาจากอินเด็กนะประตูอ่ะ
ดูสีสันเนี่ย
ถูกไหมก่อน
เตะแบบนู้นแม่งกระเด็นหมดเลย
ไม่เสื่อมเหลือง
ใครกระเด็นงงเลยพี่นึกว่าพางงหลายรอบแล้วผมนึกว่ามากบไปให้
เนี่ยเราสามเนี่ย
ต่อเล่นต่อ
ไม่รู้ทีมเดียวกันรู้ด้วย
เฮ้ยน้ำเงินก็ยังไม่พร้อมเลย
เดินนะเดินนะ ขอให้ใจก่อนไม่ไหว ไม่เล่นนะเจอเกมเร็วๆเหนื่อยไม่ไหวเลย
มันแน่นหน่อย
แตก มันแตกไม่พอดิ3คนน้อยไป ถ้า4คนกำลังดีครึ่งหนึ่ง
แล้วเล่นได้หมด ชิดหมด
ชิดดิโถชิดหมดไม่มีที่จะเล่นเลยจับไปหันไม่ไหนนะ จับบอลลงก็ถึงตัวแล้ว
คืนไปดีดีดี
ฟิตไหนจะตาย
สายมงเงมงเตมง
เนี่ยแม่ง mark to mark แม่งนะ ที่น้องว่า โดนนี่แม่งยิ่งเหนื่อยเลย
ตบโอ้โหแรงว่ะ
7คนยังได้หายใจนะแม่งกลายเป็นเยอะแม่งยิ่งเหนื่อยเข้าไปอีกนะบอลมันเร็ว มันเร็วกว่าเดิมเกมมันเร็วกว่าเดิม
ดิดไปดิดทำไป
สวย
วาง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 
สวย น้ำเงินไหมน้ำเงินไหมสองตัวน้ำเงินไหมเอาไหมน้อง
เหลืองไม่เอามา
นี่ไงเอาน้องของน้องเอาไหมเดี๋ยวไปวางนี่นะ
เอาน้ำเงินให้ผมดีกว่าจาน
เอาเหลืองเงินเหรอ
ใช่ผมอยู่น้ำเงิน
เอ้าเขาเรียกว่าโดนระเหตุนะเนี่ย สาชาวบ้านเนี่ย
ไม่มีที
โอ้โห
เหนื่อย หมด เหลืองมากเลยเกมไวเหนื่อยเลย8 คนเนี่ยวิ่งตลอด ใช่มันเร็วเกมไม่ยิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมอ่ะ8 คนบอลมันยิ่งเร็วกว่าเดิมอีกยิ่งเหนื่อยกว่าเดิมอีก
โอ้ดี ง่ายๆหนู
เห็นใครชนนะ
จังหวะมันหวังได้
ได้ใส่ได้ โอ้ม เว้ย ได้เลย
ตัวเดียว
ไปไป ครบกลาง มาเอ๊ะ
ไปออกเลย
เลย
ลง ลง ลงดิ
แป๊บนึงให้ดูที่ขี่ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง ให้พี่ขี่ก่อนแป๊บนึง
นี่เขาตอบผม ใช่เหรอ ไม่ใช่เองโยนฝั่งนู้น
มี
เรียก
บอกหลายคน
ป้องยิง
นี่ของจูดี้นี่
ยิงไม่เป็น
โอเค
ให้ไปที่เดิมก่อนดิให้ไปที่เดิมก่อน
มาแล้ว
ที่เดิมก่อน
พอได้พี่ครับโอ้เล่นไม่ถึง1 นาที
ไม่ระวังนะถ้าวิ่งต่อบางทีแม่งพลิกอีกนะ
ไปดิไปดิไปดิ สวยยิงได้ยิง เยี่ยม
คนไม่เข้าก็เสร็จ ไม่เข้าบอลก็ตายประตูตาย
ประตูตาย ต้องบังหน่อยอะ
เออไม่บังประตูตาย
อีแป๊ะยังไหวอะแป๊ะ
โอ้ถ้ามีกล้อง GoPro
มันมุมลึกอ่ะ เนี่ย
นาทีเดียวนาทีเดียว
ออก
นาทีเดียว พี่มนตรี ทีเดียว
เอาสีฟ้าอยู่ต่อเหรอ
โอ้โหเราเล่นไม่เป็นกระบวนเหรอวะ
ขนาดนั้นยังอยู่เลยโอ้โห ลุงดิ
ต่อเรื่องเหรอ ต่อเรื่องลงดิ